อันนี้ครับ จะหลงทางละ อ๋อไปทางนี้แหละเนาะนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเข้ามาในป่าละ ทำนาต้อง เราก็ เออนั่นแหละ เข้าไปนั่นก็ ยังตรงเลย
ยิงตรง ตรงไหน
ตรงไปนั่นไง อืมนั่นไง
ออกไปทางนี้หรือเปล่า
ออกออกไปทางกว้างๆนั่นก่อนใช่ไหม
อืม
เฮ้ยทำไมเรามาทางไหน
ไม่รู้อะ
โอ้โห
ทำไมพี่แก้วพามามันไม่มุดป่าเลย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
ทำไมเรามามุดป่า
พายเรือ เพราะว่าทางรถมันไปไม่ถึงนอกจากรถ ใช้รถสูงสูง อ่า เนี่ย นั่งสองคนเนี่ยน้ำเกือบน้ำ เนี่ยน้ำเนี่ยจะ ท่วมละ แฟนผมกำลังพายให้อยู่ รู้ว่าจะหลงทางไหม นี่แหละเข้าไปในร่องนั้นใช่ปะ
ใช่ป่ะกู
อืม เข้าไปในร่องนั้น เห็นหัวเรือไหมผมก็ไม่กล้าหันจริงๆ เพราะว่าผมเก่งตัวหันให้ โอ้ นี่เป็นครั้งแรกครับที่มาทำนาแล้วเจอแบบนี้ฝนก็ตกทั้งวัน เนี่ยตกอยู่เห็นเม็ดฝนไหมฮะปอแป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 ะตลอดเนี่ยผม ถ่ายมีแต่น้ำเลยเนี่ย เนี่ย เอา ไปทางไหนอีกล่ะ อ๋อเข้าไปในร่องนี้เหรอ อือหือ
โอ้นกอะไรอะกู
มันเป็นอะไรที่แบบ
หนูหนู
โอ้มีนกด้วยฮะ
นกอะไร
นก
นี่นกอะไร
อะไรเนี่ย นกกระปุดนะ นกกระปุด อืม อ่าถูก เรือเนี่ยนั่ง ได้ไม่เกินสามคนครับนี่สองคนยังจะนี่ยังจะ ยังจะ ล้นเลย แต่นี่สองคนนะตอนไปสามคน อ่าปิดกันก็จะถึงแล้ว มันก็ยัง เห็นไหมยังไม่เห็นบ้านเลยไม่เห็น โอ้